ที่อุบลเนี่ย
นอนยำหรูเลยนะ
เหรอ
เสื้อคลุยมาหมดแล้วไม่
อ้าว
เหรอ
ลืม
ไม่ลืมนะ
ไม่ลืม
ไม่ลืมชุดคุย
ไม่เมามากอะนะ
ไม่
<laughs> เลยไม่ลืม
ไม่ลืมชุดคุยนะ
นี่
เออไม่ลืมไม่ลืมเออ
เอออะไรดิ
พรุ่งนี้ขึ้นว่าความได้อยู่
นี่ นี่คุณพูดเหมือนกระทบใครสักคนหนึ่งเลยนะ
เอ้ยไม่ได้กระทบใคร
ไม่รู้ไม่กระทบไม่กระทบ
เหรอ
พูดตามความจริงไง
เออ
เหรอ
ปกติถ้าเมาแล้วมันชอบลืมเชื่อคุยนะเออ
อ๋อ เหรอ โอ้มันยังไงเนี่ย
แต่ทีนี้ก็
กินไปแค่สองขวดเอง
FC ครับเราฟังคำยืนยันนะครับเรามาถึงเรานอนโรงแรมหรูนะครับเราไม่ไปก็หมาไม่ได้เรา
เหรอ เออ
เออเรานอนโรงแรมรอที่อุบลเลย
ต้องไป
อ
ใช่
ปกติบ้านผมืก็ไกลแค่35
ม
กิโลเองนะ
อืมใช่
เหรอ
แต่ว่าเราก็นอนนั่งคุยกันไง
เอา
ก็
อ๋อ
ขอบคุณเจแอนแดนไกล
เลย
นี่
กับพี่ธนันหน่อย
อ๋อขอบคุณเจแอนแดนไกลนะครับ
อ่า
กับพี่ธนัน
เห็นไหม
กับพี่ธนันนะครับ
แล้วก็ FC พี่ธนัน
อ่า
คุณธนันนี่ก็คือ อินทิรา
อ่
อิน
อินทิ
า
ทิรา
ราพาไปทัวร์นะ
อ่า
ที
อ๋อ่
ทับ support มาใน
ครับ
ช่องคุณธนันเขาก็ไลน์มาบอกอยู่
อ๋อ เออ อืม
นะครับก็ขอบคุณเลยทั้งสองคนเลย
เหรอ
ขอบคุณมากนะครับ
แล้วก็
อืม
พวกนี้ความพร้อมเป็นไงบ้างครับทนาย
ความพร้อมมันก็ดีอยู่นะ เพราะว่านั่นเป็นชั้นไต่สวนเนาะ
เหรอ
ครับ
อ๋อ
ไต่สวนนี่ปกติแล้วพูดตามตรงก็คือไต่สวนก็ไม่เอามาหมด100%หรอก
อื มเหรอ
ใช่ใช่ใช่
คือเอางี้
เอาแค่ว่าให้มีมูลแล้วว่าใครมาด่าใครคุยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ก็ประมาณนี้นะ
พรุ่งนี้
น่าจะได้อยู่นะ
ผมถามว่าพรุ่งนี้เราไปเราทำอะไรบ้างครับอธิบายทีหน่อย
อืม
ก็ไป สืบพยานฝ่ายเราอะแหละทนาย
ครับ
อืม
โชคก็ขึ้นเป็นพยานนะ
ครับ
ผมก็ขึ้นเป็น
อืม
ทนายเนาะเราก็สืบไปเขาก็ถามค้านไปปาก
อืม
อืม
เดียวจบครับ
ไปจบ
อืม
ปากเดียวจบ
เนาะ
อืม
เราก็จะไปหาเห็ดต่อ
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
จะไปด้วยไหม
ไม่ไปหรอกไม่เดินหรอก
<laughs> ไปเดินป่านะครับ
ไม่เดินเปล่าอ่ะ
ลดพุงหน่อย
เพราะผมต้องเตรียมงานเตรียมตัวรับทนาย
เออ
อ๋อใช่ใช่ใช่ผมแล้วผมก็จะเดินทางลงไปที่
อ๋อ อืม
ที่ให้กำลังใจลุงป้านะวันที่26จะไปพร้อมอิสระนี่แหละ
เหรอ อืม
มันมีคำถามที่ถามผมเข้ามาเยอะมากจนผมอึดอัดใจคลิปนี้ผมต้องถามทนายอุทัย
เพราะว่า
นะครับว่าในเคสนี้นะครับ ต่อก่อน ผมต้องถามทนายอุทัยเลยเพราะว่ามี FC ถามผมเข้ามาเยอะมากว่ากรณีนี้นะครับ ทางทนายอุทัยหรือทนายโชคเนี่ยจะยอมฟาร์มหรือเปล่าอันนี้ผมอยากให้ FC นะครับฟังจากทนายอุทัยเนาะผมอยากให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าในกรณีนี้ถามมันเข้ามาเยอะมากเพราะว่ามันมีเคสก่อนหน้านี้ที่
อืม
เราทราบกันมาอยู่เนาะก็
อืม
อ๋อใช่ใช่
FC เขาก็ถามเข้ามาเยอะเพราะว่าแกก็เป็นห่วงนะครับพวกเราทุกคนว่าถ้าเราไปยอมฟาร์มครั้งที่2เนี่ยหรือว่าอะไรไงเนี่ยผมอยากให้ทนายอุทัยเนี่ยชี้แจง FC นิดนึงครับ
อ๋อตัวนี้เนี่ยคือคดีเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะ
อืม
ส่วนตัวของทนายโชค
อืม
ผมเองนี่เป็นแค่ทนายที่มาช่วยน้องเขาก็คือ
อื ม
ครับ
มาในตำแหน่งที่มันขาดอยู่ไง
อืม
ถ้าผมไม่มาทำเขาต้องไปจ้างทนายอื่นมาเป็นทนาย
อ
อืม
ืม
ผมก็มาช่วยน้องเขาว่าเออเดี๋ยวพี่ซักให้ก็ได้เนาะ
อืม
เออก็ขึ้นมาซักส่วนการที่เขาจะยอมกัน ตกลงยินยอมพร้อมใจกันเลิกลาต่อกันนี่มันเป็นเรื่อง
ของเขา
ของเขาคือของโจทก์กับจำเลยเขานะ
อืม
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 ผมเองนี่เป็นแค่ทนายแล้ว คือเขาพูดยังไงเราก็จะไม่ค้านนะตัวเรานี่ไม่ค้าน
อืม
อืม
เพราะเราไม่ใช่เรื่องของเราแต่เรามาทำหน้าที่ตรงนี้ถ้าเขาจะ อะไรกันนี่คือเขาพูดเข้าใจกัน
อืม
เขาถึงทำ
อืม
ส่วนเรานี่เป็นแค่กองเชียร์แล้วก็
อืม
อืม
คือมาทำช่วยมาช่วยงานแค่นั้นแหละ
มาเสริมเติมแต่งให้มันเป็น
ไม่เสริมเติมแต่งให้มันครบองค์ประกอบนะเพราะ
องค์ประกอบ
ถูกต้องครับ
ว่า
อ่า
มันต้องมีคนว่าความไงต้องมีคนว่าความทนายโชคแม้จะเป็นทนายเองก็ว่าความเองไม่ได้เพราะเรา
อืม
อืม
เป็น ตัวความนะเราต้องเอาคนอื่นว่าความ
ครับ
อืม
ให้เรานะประมาณนี้ส่วนเรื่อง
อืม
อื่นนี่ผมจะไม่ถามเขาเลยว่ายอมกันไหมไม่ยอมกันไหมคือไก่เกลี่ยนี่ทนายจะเดินออกเลยนะไก่เกลี่ยก็คือเรื่องของศาลพูดกับคู่ความเลยนะตัวทนายก็จะเดินออกไปเลยคือไม่ฟังด้วยเราไม่ให้การไม่ให้คำปรึกษาเลยว่าคุณอย่ายอมเขานะอย่างนั้นนี่ไม่
อืม
นี่ในอันนี้คือในกรณีที่ศาลมีคำพิพากษาหรือว่ายังไงครับหรือว่าก็หรือว่าก่อน
เลยนะ ไม่ ปกตินี่ศาลนี่เป็นยังไง
จะไกลเกลี่ยก่อน
อิสระเขาคือเขาจะไกล่เกลี่ยก่อนใช่ไหม
ไกลเกลี่ยก่อนไกลเกลี่ยก่อน
ใช่เขาแก่เกก่อน
เขาจะไกล่เกลี่ยก่อนนะปกตินะผมก็ไม่
ใช่
ใช่ใช่
เคยได้ฟ้องหรอกคดีมันไม่ใหญ่เนาะคดี ไม่ใหญ่นะพูดก็พูดเนี่ยเขาอาจจะไกล่เกลี่ยก่อนเพราะว่าไม่อยากให้รกโลกศาลอีกอย่างหนึ่งศาลเนี่ยอาจจะไม่อยากให้มีผู้แพ้ผู้ชนะ
คือ
ใช่
ถ้าการไกล่เกลี่ยนี่มันจะทำให้เหมือนกับไม่มีแพ้ ไม่มีชนะมันก็ดูจะไม่
ใช่
ลำบากใจที่จะให้คนใดคนหนึ่ง
ครับ แล้วผมขอสอบถามหน่อยครับในกรณีนี้นะครับเราพูดถึงอนาคตนะ
อืม
เราพูดถึงอนาคตอาจจะเป็นไปอย่างนั้นหรือว่าไม่เป็นเราไม่ทราบแต่ผมขอถามทนายด้วยเพื่อความรู้ว่าถ้าในการในอนาคตถ้าศาลตัดสินว่าเราชนะเนี่ยเราสามารถเขียนข้อตกลงเนี่ยให้ศาลเนี่ยบังคับให้ฝั่งจำเลยเนี่ยห้ามต่อว่าลุงป้าห้ามต่อว่า
อืม ไม่
ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
เราจะมีข้อแม้ในเรื่องบุคคลภายนอกนี่ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
เรื่องอื่นไม่ได้
มันทำได้ใน
เฉพาะตัวเขา
เฉพาะตัวเขา
ครับ
อ๋อ
ก็คือตัวเขากับเงินเขานะ
อืม
ก็คือสั่งปรับนั่นเอง
ครับ
อืม
ปรับนี่คดีนี้ปรับ10,000ก็จริงนะแต่ค่าสินไหมทดแทนนี่ เขาขอไปเยอะนะ 300,000
อืม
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 ศาลอาจจะให้ สัก2,000ก็ได้เนาะ <laughs> มันไม่แน่นะ
เนาะ
อืม
คืออย่างนี้เนี่ยคนละเรื่องคนละเรื่องค่าปรับที่พูดนี่คืออยากให้เข้าใจว่าคนละเรื่องค่า
อืม
อืม
ปรับนะ
อืม
ถ้าปรับศาลเขาก็ปรับมันก็เป็นคดีอาญานะ
แต่ในกรณีของผมคือที่ผมสู้มานะอันนี้ความเห็นส่วนตัวผมไม่รู้ว่าศาลแต่ละศาลเหมือนกันไหม คือเขามีการตัดสินว่ามีความผิดอย่างเงี้ยก็ให้คู่กรณีเนี่ยทำคลิปขอโทษแล้วก็ให้เลิกกันต่อกัน
อืม
มันอยู่ที่การขอ
แล้ว ห้ามพูดห้ามพูดถึงเรื่องนี้เด็ดขาดเหมือนที่แอสสอดโดนตอนเนี้ย
ได้คือพูดเฉพาะตัวเขา
อยู่ที่การขอ
ครับ
จะไปขอให้ห้ามด่าลุงป้านี่ไม่ได้
คนอื่น
ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่อ๋อได้แค่ตัวเขา
อ่า
ใช่
อ๋อ
ใช่
เฉพาะตัวเขานี่ได้
ใช่
อ๋อ
แน่นอน
ตัวเขานี่ได้
ใช่
ได้แน่นอนห้ามด่าเขาอีก
อืม
อืม
อืมอ๋อ
เป็นเวลากี่ปีกี่ปีก็ว่ากันไป
อ่า
คือตลอดเลยก็ได้แต่อ๋อ
เหรอ
ตลอดเลย
อย่างเงี้ยอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ส่วนมากจะ
เออ
เด็ดขาด ห้ามพูดถึงเด็ดขาด
นี่ครับนี่ก็เป็นความรู้นะครับที่เรารู้กันนะครับก็
เออ เออ
เราเนี่ยไม่ได้เรียนจบทนาย
ใช่ไหม
เราก็ไม่รู้อะไรหรอกแต่เราก็มีประสบการณ์แต่ประสบการณ์ของผมกับทนายเขาอยู่ใน
เออ เข้าใจ
แต่วันนี้เรามา
ศาลมา
มีน้ำใจมากเลยนะพวก
ครับ
อือฮึ
หลายช่องเลยมานี่เนาะคุณนทีอันนี้มา
อือฮึ
มีน้ำใจต่อทนายโชคมากเลยคือมาให้กำลังใจทนายโชค
ครับ
ใช่ใช่
ครับ
ที่จะขึ้นศาลพรุ่งนี้เนาะ
ใช่
ครับ
ก็ต้องขอบคุณพวกเราด้วยนะ
ครับ
แล้วพรุ่งนี้ก็เป็นไปตามแนวทางของมันนั่นแหละคดีเราก็เอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกเรากำหนดไม่ได้
อืม ครับ
โดยเฉพาะ มันเป็นเขาเรียกว่าความผิดต่อส่วนตัวเนาะ
ครับ
อืม
แล้วก็เขาจะอะไรนี่เราเป็นบุคคลภายนอก
ครับ
เรามาทำแค่หน้าที่เรานะ
อืม
ครับ คือก็โอเคครับพี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็
เราก็แค่
โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับในการรับฟัง
ให้กำลังใจดีกว่าเนาะให้
อะไรครับ
หนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาที
กำลังใจแค่นั้นเอง
นะครับก็
เออให้กำลังใจ
เรามาให้กำลังใจทีมงานทนายนะเรา
เออ แค่นั้น
ใช่ใช่
ไอ้ส่วนจะยอมฟาร์มหรือไม่ยอมฟาร์มนั้นก็
อ่า
มันเป็นส่วนตัวของเขา
ล้วนอยู่แต่พี่โชคนะครับ
แล้วแต่ทนายโชคนะ
เราก็ไปนั่นไม่ได้แต่ผมเนี่ยทุกมากันพี่แดงอิสระแล้วก็เรามาให้กำลังใจ
อืม
ครับถูก
เท่านั้น
แค่
แล้วก็ขอบคุณ
ต้องครับ
FC ด้วยที่ให้กำลังใจ
อืม
มาทางทีมงานเราเนาะแล้วก็ทนายโชคด้วยก็ขอบคุณมากเลย
อ้าว ช่องอะไรนะ
อ๋อช่องผมเหรออ๋อช่องเขา
ครับครับครับดัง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 
ช่องนี้ช่องทำไม
อ๋อช่องผมก็คือเที่ยวไปกับทนายอุทัยนะ
ช่องที่ไม่อ่ะเออ เออ
เรา
ไหนบอกว่าเปิดสี่ห้าช่องไง
ก็ช่องนี้ก่อนสิดันทีละ
เหรอ
อ๋อค่อยๆเปิดทีละ
ช่อง
นึกว่าพร้อมกันทีเดียวเลยสี่ห้า
ช่อง อ๋อ
ก็
ช่อง
ไม่ได้ไม่ได้
ช่องนี้ก็เที่ยวไปกับทนายอุทัยไปช่วยกดติดตามหน่อยนะผม
อ๋อ อ๋อ
อ่า
จะพาพวกเราไปเที่ยวนะ
เหรอ ไปเที่ยวเลยเหรอ
สิ่งสวยๆงามๆธรรมชาติ
คือไปเที่ยว คือผมนี่จะไปเก็บเห็ดไกลๆเช่น
อ๋
อ่า
สุรินทร์อย่างนี้
อ
อ่า
เราเจออะไรอ่ะเราเจอช่องนั้นช่องนี้ช่องตะ
ใช่ไหม เออ
เราก็ไป featuring กับเขา
เราไม่ใช่ช่อง
อ๋อ
YouTube คือช่องทางผ่านแดน
อ๋อ
อ๋อ
นี่นะเราก็ไปถ่ายเอานะคนมาพูดสวยๆงามๆเราก็ไปถ่ายเอาคือ
อ๋อ
แผนท่องเที่ยว
ครับครับ
แล้ว
อืม
ถ่ายเสร็จเราก็ไปเก็บเห็ดต่ออย่างเงี้ยนะ
เหรอ
เออ
เราไป
แล้ว
ไกลๆอย่างเงี้ยนะ
มีอีกเรื่องหนึ่งซึ่ง FC อ่ะเขามาถามผมเยอะ มันมีอยู่คลิปหนึ่งที่ทนายพูดเหมือนถอดใจว่าคนดูน้อยแล้วก็ในอนาคตผมอาจจะไม่ได้อยู่กับลุงเนี่ยFC อยากให้ทนายอุทัยพูด FC นิดนึง ว่า
อ๋อเรื่องนี้เหรอมี FC ฟังใช่ไหม
นี่แหละเรื่องนี้ด้วยที่ทำให้ทัวร์ลง
มีสิ เออ
คืออย่างนี้นะ คือ ผมพยายามพูดถึงอนาคตนะว่าคนเราเนี่ย มันไม่ใช่จะได้อยู่ที่เดียวตลอดหรอกแต่การที่บอกว่าอีกหน่อยอาจจะไม่ได้อยู่กับลุงเนี่ยมันไม่ใช่
อืมมันไม่ใช่นะ
คืออีกหน่อยอาจจะไม่ได้พูดเกี่ยวกับตัวลุง
คดี
อ่า
เนี่ย มันเป็นไปได้เพราะว่ามันหมดคดีแล้ว
แต่เราก็ยังอยู่กับลุง
ก็อยู่กับลุงนั่นแหละ
อยู่กับลุงอ่า
โอ้ย
เราก็ผ่านมาผ่านไปเราก็ไปไหว้ปู่ปาริจิตเหมือน
โอ้
ใช่ใช่
เดิมใช่ไหม
ก็พูดให้มันเข้าใจ
บางวันก็ได้แซว
โอ้
ตีความหมายผิดกันอ่
หลอกคลิป
FC เขาตีความ
คือไม่ได้
า
หมายผิด
ทำเป็นล่ำเป็นสันเหมือนทุกวันนี้ไง
อ่า เออ
นี่มี เป็นล่ำเป็นสันมากเลยเอาตะลุงมาเล่นวันละสองคลิปสามคลิปเนี่ยแต่
เออ
อ่า
เอาอีกนานๆมันอาจจะน้อยลงผมก็เลยไปทำช่องท่องเที่ยวขึ้นมาเ
เออ
อืม
พื่อจะได้มีงานเพิ่มขึ้นไง
อืม
เออ
เพราะว่าลุงอาจจะไม่มีอะไรแล้วอาจอย่างมากก็โอ้วันนี้ ลุงทำพญานาคแบบสวยเลยนะขึ้นที่นั่นที่นี่อย่างนี้ประมาณนี้
มันก็ไม่ใช่แนวอีก อ่า
ก็ไม่แนวก็หน้าด้านนะ
<laughs> อ้าวสรุปเลย
ก็ หน้าด้านอยู่เหมือนเดิม
ยืนยัน
อ่า
แหละ
ยืนยันว่าไม่ได้ไปจากลุงแต่การวิเคราะห์คดีมันจบแล้วจะไปพูด
อาจจะน้อยลง
อาจจะน้อยลงเออโอ
อ่า
อาจ
เค
อ่า
จะพูดว่าโอ้ทำไมหล่ออย่างนี้ใช่
อ่านี่ไง
อ่า
เออ
คนเนี่ยประมาณนี้นะ
อ่าอ่า
ชัดเจนนะ
อ่า
เออ
อ่า
คำถามนี้
ไม่หนีไปไหนจะหนีไปไหนทำไมอ่ะ
อ่า
อืม
คำถามที่ถามผมมาเยอะทำให้
โอเค
FC งอนทนายอุทัย
โอ
เออ้
แล้วนี่คือคำที่
อย่างนั้นเลยเหรอ
FC งอน
โอ
ครับครับ
FC ง
้
อ๋อเหรอตัว
อนแล้วก็เขา
อ๋
นี้เหรอ
งอน งอนครับ
นี่น่าเราไม่ได้ไปลำสักทีหรอกมันถึง
อ
เหรอ
แสน
เขางอนเขางอน
อ๋อไม่ได้ไปไหนนะไม่ได้
FC งอน
เออเออเออ
ไปไหน แล้วก็ไม่ได้สนใจ
ครับ
อืม
อันนี้นี่บอกเลยแม้แต่ว่าคดีผลคดีจะเป็นอะไรก็เหมือนเดิมนะ
ฮะฮะ
ใช่ไหม
ผลคดีจะแพ้นี่
อ่า
อ่า
ก็เหมือนเดิมทำไมผมพูดอย่าง
ใช่
อ่า
นี้ได้ก็ผมคิดว่าไม่แพ้ไง
ใช่
อ๋อคิดไป
เออ
ถ้าแพ้นี่มันก็ยังเหมือนเดิมก็คืออยู่เหมือนเดิม
อย่างนั้น
ใช่
ยังเหมือนเดิม
ก็อาจจะอธิบายว่าทำไมแพ้ล่ะไม่น่าแพ้เลยนะอย่างนี้
ยังให้กำลังใจอยู่ใช่ไหม
ไม่
ก็ยังอยู่ฝ่ายนี้
โอ
แพ้มาแค่ยก
้
เออ
หนึ่ง
จะไปบอกว่าแพ้แล้วโอ้ยย้ายไปอยู่ฝ่ายนู้นจะบ้าเลยไง
อ่าไม่ใช่
ก็ฉันไม่พอใจฝ่ายนั้นอยู่แล้ว
เออ
เหรอ
เออ
เพราะว่าเหตุผลมันไม่ใช่ไง
ความจริงคืออย่างนี้พี่นายแพ้ก็ยกหนึ่งชนะก็ยก
อ่า
โอเคครับ
หนึ่ง
ใช่
สำหรับคลิปนี้นะครับชัดเจนนะครับ
อ่ามันมียกสองและยกสามอีก
ใช่
ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าเออมันจะติดมือเราไม่ใช่มันไม่ติดมือเราหรอกเราไม่เปื้อนหรอก
ไม่ใช่ เออ
โอ
เราพูดด้วยความจริงใจไงเรา
้ อ่า
อืม
พูดด้วยเนื้อหาสาระของเหตุผลกฎหมายไม่ใช่ว่าเออเราไป
อืม
เหมือนพวกเขาอะเลียเลียเลอเลอเนี่ยมันก็พูดเพื่อให้เราเสียหายแค่นั้นแหละ
ครับ
อืมใช่ใช่
ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
โอเคยาวไปแล้วโอเคครับคลิปนี้ก็
โอเคครับผมที่นี้
<laughs> ผมขออนุญาตขอบคุณทนายไทยนะครับชัดเจนนะครับทีชัดเจนนะครัับ
ขอบคุณคร บ